หลังเข้าไปหลัง
เชี่ยไปตัดไม่ทันว่ะ
สวยพี่หลังเรื่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่เจแปนปล่อย ปล่อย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  เข้าเลยเปล่า
เอาแม่งเลย
เหี้ยเต้นอะไรกันเนี่ยเต้นดิดิ
เฮบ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  เฮบเฮบเฮบชึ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 บอะ
ชมพูเจ็ดอ่ะชมพูเจ็ด
ชึบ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 
กดกด emote เต้นกันให้หน่อยดิ เดี๋ยวจะถ่ายคลิป
เชื่อเนี่ยเต้นอยู่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยไอ้คนอื่นด้วยคนอื่นด้วยเต้นเปล่า เต้นเต้นเข้าเฟรมมา
หลังหลังไอ้ดับอ่ะ
อ่ะแล้วแต่ได้
เข้าไปแล้วอย่ากดอีโมนะ
อ่ะฮะเข้าใจ
โอเค ตามนั้นรู้เรื่อง
มึงเรียกอะไรมึงเรียกอะไร
บอกไปเป็น เขาเป็นฟอง
เท้าอยู่ไหนวะยังไม่เห็นเท้าเลย
ไม่รู้คิดว่ากูรู้ไหมล่ะ พวกกูโอเวอร์
เมื่อกี้ขับรถดูก็ไม่เห็นนี่
เกิน
กินข้าวก่อนแล้ววะจะตุย
เดี๋ยวเท่าไหร่ลุง
อ่าใต้เบอร์เกอร์
อืมกินเลย อำนาจแน่นอน <laughs> มาเต้นมาเต้น เข้าวงนะ
ไอเย็นกินข้าวอยู่
เข้าวงไปยืนสแตนบายหน่อยปะ
กันนอนนอน ถือว่าถือ
อยู่ขอบก็ได้อยู่ขอบเดินอยู่อยู่ขอบ
ดูของ
ระวังระวังยืนขอบพอแล้ว
ดูดู
เช็คของนะเช็คของ
ดูซอกนะดูซอกดีๆนะ
ดูซ้ายขวาด้วยนะ
เดินแบบเท่
เดินแบบหล่อๆไป
ไม่เก็บเก็บวิ่งไว้เก็บวิ่งไว้พี่เก็บวิ่งไว้ ไม้ขึ้นหน่อยไม้ขึ้นหน่อย
ลุงขึ้นลุงน้ำลุงน้ำลุงน้ำไม้น้
ถ้าถ้า ถ้า ไปไปคุมไปคุมไปคุม
ซ้ายมีเห็นปะ
ๆหยิบเท่ๆให้ได้ก่อน
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเพื่อน
ฝั่งซ้ายมีนะฝั่งซ้ายข้างบนเราเนี่ย
เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวไปชนดิเดี๋ยวไปชนซ้ายข้างบนดิ
ซ้ายบนเรามีเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ทุกคนไหมทุกคนไหม
ได้ยิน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 
ครับได้ยิน
ได้
ดูรอบๆดูรอบๆนะแบ่งกันดูนะ
เนี่ยซ้ายบนเนี่ยฝั่งเนี้ยมีเนี่ยเขียวสวยวิ่งอยู่นะเห็นไหมกระโดดอยู่นะ
เอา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  อย่าไปหมด
ไม้ไม้เดินหน่อยไม้เดินหน่อย
ฝั่งนี้โดนฝั่งนี้โดนฝั่งนี้โดน
ช่วยผมก่อนช่วยผมก่อน
หลังเข้าไปหลัง
เชี่ยไปตัดไม่ทันว่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่เจแปนปล่อย ปล่อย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  สวย
ไป
เชี่ยเอ้ยไม้ได้หลัง
ไป
เอา
รวมมารวมมารวมก่อนมารวมก่อน
ลุงเราอุ้มไปชุบดิอุ้มอุ้มไปชุบอุ้มไปชุบ ไปชุบข้างหลังดิเพื่อน เอาพี่เอาเลยพี่เอาเลยผมเล่นให้ผมเล่นให้ เล่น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 ใจเย็นใจเย็น
โหกูตายอะ กูตายละกูไม่มีเลือดกูตายละ ไอเหนือได้เพื่อนหน่อย
ลงล้มลงล้ม
ลุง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 โอไปชุบหน่อย
อังกอร์ระวังหลังเข้าอังกอร์หลังเข้า
สวยน้อง พี่อังกอร์ดึงให้ยาวแล้วน่ะ นี่ยาเพลงกูหมดแล้ว ไม่เวลามันปั๊มเพลงมันแทงไม่ได้ใช่ปะ
เออเยี่ยแม่งเชี่ยจัดเลยกินยาก็แทงไม่ได้
ไอ้เหี้ยเออ เออไอ้เหี้ยกูแทงแม่งใหม่ทีกูแทงย้ำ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 แม่งไม่ติดตัวแทงแทงรัวๆเลย
เออมันทำทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมึนจัด
เว้ย เซ็งว่ะเพื่อน
พี่ขนมปัง
อะไรมาเขามา
พี่พี่พี่ขนมปัง เอาผมก่อนเอาผมก่อน พี่ขนมปัง
ไล่ไปไล่ไป ตาย
สวยเนาะตัวเดียว เฮียเอ้ยกูตายเหลือ
ตาย แค่นั้นแหละ
สวยกันนั่นแหละ หมดแล้วหมดแล้ว เอาชัวร์ว่ะชุบเอาชัวร์ว่ะ
ขอโทษที่ไม่เป็นตัวชุบใจหน่อยเมื่อกี้
คอไว้หว่างคอไว้ มันมันโดนแทงแล้วมันไอ้นี่ไม่ได้อ่ะมันตอนปั๊มยามันแทงไม่ได้อ่ะมันสวนยากอ่ะ ปลาฉลามสเต็ปมันยากเลยอ่ะ เอดีวิ่งได้ด้วยชิ <laughs> ต่อปั๊ม ยังไงเอดีวิ่งได้อ่ะ ไอแสบทำดี ถูกแล้วน้องเล่นหลังผมผมเล่นหน้าให้ไงถูกแล้ว น้องมันทำถูกแล้ว แต่ผมไม่มีเพนไม่มีอะไรไงมันเลยทำอะไรไม่ได้อะต้องสู้ยืนสู้สุดแล้วให้น้องเล่นเชื่อใจน้องไงเมื่อกี้เพราะว่าไงผมก็ต้องตายอ่ะ ดีนะไม่กดล้ำผมไปกดล้ำเขา